ค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมาชวนทำหม้อแกงไข่นะคะ ส่วนผสมกันเลยค่ะ มีไข่ไก่สี่ฟอง น้ำตาลปึก หกสิบ กรัม น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม กะทิ หนึ่งร้อย กรัม ใบเตย ห้าถึงหก ใบ เกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา มีหัวหอมใหญ่นะคะ หนึ่งหัว วันนี้จะเป็นหัวหอมแขกค่ะ เจียวหอมกันก่อนนะคะ วันนี้จะเป็นหัวหอมแขกนะคะ หัวใหญ่ๆ เจียวให้เหลืองเลยนะคะ คนบ่อยๆด้วยนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวหัวหอมเราจะไหม้ เราเอาแค่เหลืองๆพอนะคะ อ่า เริ่มเหลืองแล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมอย่างอื่นค่ะ อ่า ใส่ไข่ไปนะคะ เราจะใส่ทุกอย่างรวมกัน วันนี้เราจะปั่นแล้วนะคะ มีใบเตย มีไข่ มีกะทิ มีเกลือ มีน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลปึกค่ะ เราจะปั่นเอา เราเริ่มปั่นกันนะคะ เราจะปั่น เจ็ดถึงแปด ครั้ง ดูส่วนผสมด้วยนะคะ ว่าน้ำตาลละลายดีหรือเปล่านี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้ใบเตยละเอียดนะคะ แค่ให้น้ำตาลละลายพอค่ะ เดี๋ยวเราจะมากรอง นี่ค่ะ เราจะมากรองกับถุงชงกาแฟนะคะพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันหอมเจียวไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะไปใส่พิมพ์ค่ะ เราจะไปใส่พิมพ์อบกันแล้วค่ะ วันนี้เราจะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อบนาน ยี่สิบ นาทีนะคะ ขนมจะฟูแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวได้เวลาครบแล้ว ขนมจะเริ่มยุบลงค่ะขนมสีสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สีสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หม้อแกงก็จะค่อยๆยุบตัวลงค่ะ หม้อแกงไข่จะมีแต่ไข่ไม่มีแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นจะยุบตัวลงแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่หอมเจียวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ